นี่มา
เป็นหยัง
โอ้ย ข้อยเห็นเจ้าข้อยดีใจหลาย ข้อยดีใจหลาย
เอาเป็นหยัง
ข้อยถืกตำรวจจับ
เอาตำรวจจับเฮ็ดหยัง
เอา ข้อยขี่รถมาแล้วเขาลัดข้อย เขาว่าข้อยมียาบ้า ซั่นว่านะ
เอาแล้วจะมียาบ้าอีหลีเนอะ
ก็มีวะ
อ้าว แล้วไปเอามาแต่ไหน
โอ้ย ห่อบักใหญ่
เอาแล้วเป็นหยังมียาบ้า เอามาแต่ไหน
เอ้า ก็ข้อยกินเบิดเฮือนเบิดซาน
เอามาสร้างว่าแท้
ข้อยก็กิน พ่อข้อยก็กิน แม่ข้อยก็กิน
เอา
พากันกินเบิดเฮือนเบิดซาน ห่อบักใหญ่
โอ้ กะสำพอเขาจับมาแนวกินเบิดเฮือนเบิดซาน แล้วยาบ้ามาแต่ไหน ไปซื้อมาแต่ไหน
เอ้า สิได้ซื้อหามันหยัง
เอาเป็นหยัง
คุณหมอเอาให้ข้อย
โอ้ ยาบ้านะหมอเอาให้
เออ
หมออีใด หมอ
หมอโรงพยาบาลจิตเวชนะเฮ้ย
โอ้ ยาบ้านี่ยาโรงพยาบาลจิตเวช บ่แม่นยาบ้ายากัญชา
ยารักษาผีบ้านะ
โอ้ หากินหั้นเออ
ก็จุ่มข้อยเป็นเบิดเฮือนเบิดซานนี่นะ ข้อยก็เป็น พ่อข้อยก็เป็น แม่ข้อยก็เป็น ห่อบักใหญ่ ห่อบักใหญ่
แล้วตำรวจจับ
ตำรวจจับว่าข้อยมียาบ้า
เออ
คุณตำรวจถามว่าห่อยาหยัง ข้อยก็ว่ายาบ้าซะเนาะเฮ้ย ไปโรงพักว่าซั่นว่านั่นน่ะ
เออ
เออ เฮ็ดจังได๋ดีบัดเนี้ย
โอ้
เจ้าต้องไปประกันข้อยดิ คันเจ้าบ่ไป ข้อยสิไปให้หมอโรงพยาบาลไปประกันข้อยเนี่ย
โอ้ย กะสำพอได้กินยาบ้านะ ตำรวจผู้มาจับมันก็บ่ปันให้เรากินนำแน่ ยังบ่บอกเพิ่นว่าเอามาจะได้นะเฮ้ย
สิกินหาหยัง ทะเลาะกันมา ข้อยเป็นทำไมกินยาบ้า ฉันบ่กินจังไหน มันเป็นเบิดจุ่มเบิดแสงสุมข้อยนะ
โอ้
พ่อก็เป็น แม่ก็เป็น
ตกอกตกใจ
ยายข้อยเป็นเบิด พากันกินยาบ้านี่นะ
เออ โอ้ ไป ไป ข้อยอีพาไป
พาข้อยไปแน่เด้อ
เออ
โอ้